วันนี้เราจะทำเล้งขาหมูนะครับ พอดี นี่ม้า ไปเด็ดพริกหน้าบ้านเป็น
เอากินเดียวพอนะ
กิ่งเดียวฟอร์มนี่ <laughs> พริกขี้หนู
สดๆเลยขี้หนู
ดู นี่อันนี้ไปตัดมานะ
เขาเรียกขี้หนูสวนอย่างเงี้ย
ดูดิ
ลูกโดด
โอ้โห
หักกิ่งเดียวก็พอละ
กิ่งใหญ่มาก <laughs> แล้วลูกดกมากเลยดู ก็เดี๋ยวเราจะไปต้มหมูกันก่อนเนาะตอนนี้ก็เมื่อกี้ไปเด็ดพริกก่อนหน้าบ้าน
จะทำต้มเล้งขาหมูวันนี้
ต้มเล้งขาหมูไป
นี่พริกที่หักมากิ่งหนึ่งเมื่อกี้ คิดว่าจะได้สัก10-20 เม็ดเกินคาดเพียบเลย มีทั้งสุกทั้งไม่สุกอย่างแซ่บอะพริกเนี้ย ตอนนี้เราก็มาล้างทำความสะอาดขาหมูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาขาหมูเนี่ยไปต้มเล้งกันค่ะต้มเล้งแล้วก็ทิ้งน้ำไปสักน้ำหนึ่งค่ะ ไม่งั้นน้ำมันจะไม่ใส แล้วเราก็จะมาต้มขาหมูค่ะต้มขาหมูไว้สักน้ำหนึ่งก่อนนี่ใส่เกลือลงไปค่ะ พอใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ขาหมูลงไปค่ะนี่ค่ะ ใส่ขาหมูเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆตุ๋นไฟอ่อนๆ ขาหมูจะได้เปื่อยแล้วเราไปต้มเล้งกันนะคะ เราทำเยอะวันนี้4ขาได้4น่อง2ขา4ก้อน ขาหมูที่เรามาต้มก็คือที่ต้องต้มเพราะว่า นี่คือพวกเลือดที่ตกค้างในขาหมู เราต้องต้มเอามันออกก่อนแล้วเวลาเราไปต้มน้ำที่สอง น้ำจะได้ใสน่ากินค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำแรก แล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราก็มาต้มน้ำที่สองแล้วน้ำนี้เราก็จะเททิ้งเราไม่เอาค่ะเพราะมันขุ่น เราต้องการน้ำใสค่ะนี่2ขา4ก้อน บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มเลยนี่ นี่ ไอ้ยา ไอ้ยา <laughs> อันนี้เราก็จะมาต้มขาหมูน้ำที่สองแล้วนะคะแล้วใส่รากผักชีลงไปค่ะ หอมใหญ่ค่ะ เลย
โอ้นี่
ก็ร้อนอยู่
เปื่อยแล้วเนาะเปื่อยแล้ว
มันเปื่อย อันนี้น้ำที่สองนะคะพอเราต้มน้ำแรกทิ้งแล้วก็เรามาต้มน้ำที่สองน้ำจะได้ใสค่ะเราต้มน้ำแรกเพื่อเอาเลือดหมูออก หวายาร้อน นี่น้ำที่สอง เดี๋ยวเราก็ไปปรุงรสก็กินได้นี่ แล้วก็ใส่เกลือเม็ดลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงน้ำต้มเล้งกันค่ะแล้วก็ใส่พริกขี้หนู ที่เราเก็บมา ลงไปน้ำปลาค่ะ ก็ใบผักชีลงไป หมดเลยเนาะ มาหมดเลย น้ำมะนาวลงไปค่ะ น้ำเยอะมาก น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้แล้ว นี่หมดเลยแซ่บแล้วก็ใบผักชีฝอยลงไปค่ะ ผงชูรสลงไปหน่อยค่ะ เราก็เติมพริกลงไปอีกหน่อยค่ะจะได้แซ่บ โอเค แล้วก็ตักน้ำซุปลงไปค่ะนี่ค่ะน้ำใสเชียว น้ำใสมาก แล้วก็ตักขาหมูลงถาดค่ะโหยย่า นี่สามขา ว้าวโอ้ย นี่ค่ะโอ้ยน่ากินมาก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า
สวัสดีครับ
มาพบปานิดกับลูกชายทางช่องม๊า พา Eats นะคะ วันนี้ จะชวนเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะวันนี้เล้งต้มเล้งขาหมู
เล้ง ต้มเล้งแต่ใช้เป็นขาหมู
ใช้ขาหมูต้มเล้งค่ะ
ใช่ เนื้อเยอะจุใจมาก
ใช่
แซ่บๆเลยปรุงกันมาสดๆเลย
มีอยู่สี่ชิ้นแต่ว่าเอามาแค่3ชิ้น
เอามาสามชิ้น กะจะกินให้หมดจะหมดหรือเปล่าไม่รู้ แต่เยอะมากใหญ่มาก
<laughs> จะชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ ก่อนกินปานิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้ปานิดกับลูกชายด้วยนะคะ
ครับ
มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ
กินด้วยกันครับ
มาค่ะ แซ่บมาก
น้ำใสๆแบบปรุงแบบแซ่บๆกันเลยอ่ะ
ใช้ขาหมูต้มปกติก็จะใช้
อ่า
สันหลังหมูอ่ะที่เขาเรียกเล้งหมูอ่ะ
โอ้โห
แต่นี้ปานิดก็จะเปลี่ยนลูกชายว่าเนื้อมันน้อยไม่สะใจ
มันขี้เกียจแท้
ไม่สะใจ
มันขี้เกียจแท้
แม่เอาเป็นขาหมูได้ไหมก็ลองทำให้แก
อือหือ ร้อนๆอยู่เลยนะ ต้มต้มแบบ
แสบตาขยิกเลย
ต้มให้
ต้มกินเลย
ขาหมูให้เปื่อยเลยนะ
ป้านิดต้มสองน้ำอ่ะน้ำแรกคือต้มแล้วก็ทิ้งเพราะว่าพวกเลือดหมูก็จะได้ออกไป เขาจะออกมาเป็นกองเป็นเลือดหมู
เนื้อมันหนา แทะได้ไหมเนี่ยโอ้
ยกมายกมา
มันใหญ่จัด
ใหญ่ น้ำกระชอกหก
ใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ
<laughs> ยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลยนั่นละโอ้โหเปื่อยอยู่แล้วเนี่ยกระดูกหลุดขนาดนี้แต่มันใหญ่ไง
อืมใหญ่ อ่ะแม่
โอเคแย่งลูกชายเลย
อืม
ไม่รอแล้วปานิดก็หิวเหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ตัดก่อน อือหือโอ้ร้อนยังร้อนอยู่
ร้อน
เนี่ยคุณผู้ชม
ร้อน
ใหญ่มาก
จะหล่นใส่
อือหือ แทะเลยนะ
แย่งลูกชายมา
อุ้ย มันใหญ่จัด
ใหญ่จัด
อืม
กระดาษไหม
คือจับยากนะ มันร้อนอยู่ด้วยไงประเด็นอะ
ใช่ใช่
มันร้อนอยู่มันนึง
เอากระดาษต้อนข้างโน้นจับกระดูกข้างนี้โอ้โหมันร้อนแล้วนี่แม่โดนร้อนเลย
อือหือ มันร้อนอยู่
อือหือ
อือหือ
น่ากินมาก มันโกเลยดูดิ
นุ่ม
เปื่อยค่ะเปื่อยแต่เขาใหญ่นี่ไง โอ้
กิน เพิ่มผักละ
<laughs> เขาชอบกินผักชี ร้อนร้อน
วันนี้ใส่ไป2พริกเลยนะทั้งพริกขี้หนู
กับพริกจินดา
พริกขี้หนูเม็ดเล็กอะพริกโดดแล้วก็พริกจินดา
นั่นแหละแล้วก็พริกขี้หนูสวนอย่างนั้นใช่ไหม
พริก
แล้วก็พริกจินดา
เป็นขี้หนูสวนที่ปลูกเอง
ใช่ปลูกเองไว้หน้าบ้าน
<laughs> เยอะมากเยอะมากกิ่งเดียวได้โอ้โห50-60 เม็ดอะคุณผู้ชม
อืม อืม
แทะกันไปแทะกันไป
อืม อร่อยมาก
กินระวังพริกเจอกัดพริกโดดนะเผ็ดเนาะ
มีแต่พริก
แซ่บเนาะ
อืม
ต้มเล้งมันจะต้องออกแบบ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วก็มีรสเผ็ด น้ำจะต้องใส
ต้มน้ำแรกมันก็จะมีเลือดหมูอะไรออกมาน้ำมันก็จะไม่ใส
นะ เลือดหมู
อันนี้ก็ต้มอีกน้ำหนึ่ง ฉุนขึ้นจมูก
กินยากอยู่
อย่างแซ่บเลย
มันใหญ่
จับเลยแทะเลย ขึ้นจมูกเลย
อร่อยเนาะ
เออแซ่บอร่อยอร่อย ถ้าเป็น สันหลังหมูที่เขาเรียกว่าเล้งน่ะมันจะเนื้อน้อย
ใช่
มันก็แซ่บอยู่แต่เนื้อน้อยเหมือนกัน
มันจะเป็นเนื้อ
โอ้
เป็นไง
ใหญ่ไป <laughs> เต็มปากไป
ใครอยากจะ ลองทำดูบ้างก็เอาไปทำดูได้นะ
อืม
ไอหมูเนี่ยก็ใช้เป็น กระดูกหมู กระดูกหมูอ่อน
จะใช้อะไรก็ได้
หางหมูอะไรกันเนี่ย
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
ไม่อยากกิน
ปกติต้มกระดูกเล้งให้เขาเขาบอกเนื้อน้อย
มันกินไม่สะใจคุณผู้ชม ขอเป็นขาหมู
ขอขาหมูได้ไหมแม่
เขาเลยรู้แล้วว่าเราเป็นคนตะกะไปนะ
อืม อืม อืม
ครับ หอมมากพี่งี้หนูหอมมาก
อืม อืม โอ้โหเจอพริกขี้หนูสวน
หอม
แซ่บ
ไม่พูดไม่จาแล้วตอนนี้ ร้อน
สะใจไหม
ข้างในเนื้อมันยังร้อน
กินแซ่บๆแล้วกินสี่โหสะใจชื่นใจ
กินพริกขี้หนูหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมเอาพริกขี้หนูปลูกเองนะ
นี่หลุดเลย เปื่อย
กัดพริกขี้หนู
ไม่ใช่เม็ดเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นมันเล็ก
หอม
หนังหมู <laughs> อยากแซ่บอ่ะ
แซ่บไหม
แซ่บ
วันนี้เลอะเทอะละเลอะเทอะอีกละคุณผู้ชม
หนังหมูอยากเผ็ดเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่สำลัก
สดชื่นมากคุณผู้ชม มันจะต่างกับพวกต้มยำนะ ต้มยำจะมีกลิ่นพวก
กาตะไคร้
ข่าตะไคร้อันนี้มันจะไม่มีเป็นแบบหอมใหญ่แล้วก็
ใช้หอมใหญ่อย่างเดียวกับรากผักชี
ออก เปรี้ยวและส่วนใหญ่ แล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวแล้วจะมีกลิ่นพริก ออกขึ้นจมูกแหละเวลากินเข้าไปนะ ต้มแซ่บอีกอย่างนะเขาจะเป็นอีกแบบนึงนะ
ต้มแซ่บไปอีกอย่างนึง ซุปเปอร์ก็อีกอย่างนึง
อื้อหือ
นี่ดูเม็ดพริกพริกขี้หนูมันเล็กไงมันก็ลอยมาเลย เม็ดพริกไม่ไหว
อร่อยเนาะ
แซ่บ จี๊ดจ๊าด ถูกใจจะตีขาหมูวันนี้เต็มปากเต็มคำ ขึ้นจมูกแม่ <laughs> ชิ้นใหญ่ๆ
ต้มพวกนี้ไม่ยากเลยคุณผู้ชม แต่ใช้เวลา เพราะต้องต้มให้มันเปื่อย แม้กระทั่งเล้งนะแม้กระทั่งเล้งนี่ต้องต้มให้มันเปื่อยให้มันแบบ เอาเขาเรียกเอาช้อนไปปุ๊บมันหลุดออกมาเลยนะต้องอย่างนั้นเลยนะ
ขึ้นตา
นี่ขาหมูเราต้มเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะ2 ชั่วโมงกว่านะ
ต้มนานเลยอ่ะ
ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
ถ้าเราเร่งไฟแรงต้มแต่แรกเลยน้ำมันก็จะขุ่น
เอาขาหมูให้แม่ก่อน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะแม่ไม่รีบนะ <laughs> แม่ไม่รีบนะ เพราะแม่เผ็ดอยู่
นี่ก็ไม่ถึงกับเปื่อยทีเดียวนะเนี่ย คุณผู้ชม แต่ใช้ได้แล้ว โอ้ยร้อน
สะใจ
ร้อนคุณผู้ชมดู
น่าตกใจ ยังร้อนอยู่เลย
ไม่ได้เอามีดมาถ้ามีดมาจะง่ายกว่านี้หน่อย
เอามีดไหมให้ลูกไปเอาให้เอาปะ
ไม่เป็นไร มันติดอยู่มันเหนียวตรงข้อมัน
เปื่อยเปื่อยเกินเขาก็ไม่ชอบเขาบอกว่ามันมันออก โอ
นี่
้
คุณผู้ชมนี่โอ้โห
เก่งมาก
ร้อนอยู่นะ
เก่งมากว้าย ร้อน
ร้อนอยู่
เยอะจัง กำลังอร่อยเลยขนาดเนี้ย
นี่เลือกขาเล็กนะคุณผู้ชม แต่ไม่ได้เลือกคากิมัน เฮ้ยเขาเรียกอะไร ขาหน้า
เออก็
ขาหลังเขาเรียกคากิปะ
ตีนมันนั่นแหละ
อ๋อ
ตีนมันนั่นแหละคากิใช่ไม่เอาให้เขาตัดออกไม่เอา
เราไม่ได้เอามาคุณผู้ชมเราเอา
ตีนหมูนั่นแหละเวลามาต้มให้มันจะเป็นพวกเอ็นกรุบๆอยู่ที่นั่น
แต่มันอร่อยนะตรงนั้นอะแต่เราไม่ชอบ
ใช่ <laughs> มัน
กินได้กรึบๆได้
อืม
ขาเดียวเอาอยู่เลยข้าว
เอาข้าวไหมล่ะ
ลองก่อน ลองซดน้ำมัน
กินจะกินเล่นใช่ไหม อืม
ผักเยอะๆเนี่ยคุณผู้ชม
แม่กลัวพริกมากเลย
หอม หอมหอมผัก หอมผักชีไปเรื่อยอะแม่
ใช่ แซ่บ
อืม อืม
อืม
นี่
หนังก็อร่อยจริงๆเลย
พริก กินทั้งเม็ดเลย
ลูกโดด
หอม หอม
อืม
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย เห็นไหม
นี่
อืม
<laughs> น้ำมูกไหลเผ็ดเลย
อืม อร่อยไหมอร่อยดูจากการซดน้ำได้
นี่อีกขาเบลอเลย มีอีกขาหนึ่งไม่ตักมา
มันเต็มจาน
มันล้น น่ากินมากเลยแล้วเอาขานู้นอ่ะ รดน้ำแห้งแล้ว โอ้สะใจ
อร่อยมาก
เกี๊ยวกำลังแบบนะหนังนี่กรึบเลย
แซ่บจริงๆ <laughs> ตรงข้อมันกินได้หมดนะ กระดูกนี้ให้เราไปให้พวกหมาไม่ได้มันใหญ่เกิน
ไม่ได้ติดคอไม่ได้ติดคอ
มันใหญ่เกิน
สงสารหมา แทนจะได้บุญเป็นบาปอีก
อืม
แซ่บมาก ดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุด
อร่อยจริง อร่อยมากแซ่บมาก
ถูกใจไหมล่ะ จากน้ำพริกขาหมูเล้ง
ถูกใจมาก อือหือ สะใจมาก
<laughs> สะใจ
เดี๋ยวกินต่อเนี่ย
กินด้วยสงสารหมาเลย <laughs>
อืม หมดเกลี้ยง
วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆจะแลบไปแล้วเผ็ดจะแลบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกด้วยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ